อ่ะทุกคนวันนี้สาวไทยก็สิได้ปัดทางลุ่มแล้วเนาะพี่น้องสิบ่ได้ลืมหยังดอกเนาะบัดนี้เพราะว่าทางเทิงเขาก็ปัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มปัดทางลุ่มกันเลยดีกว่าเนาะคือขี้ฝุ่นอีกบ่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นเยอะแยะไปหมดเลย นะนะอันนี้ก็ผ่านไปได้ละเก้านาทีแล้วเธอเก้านาทีกับสามสิบนาทีเลย กราบสบายดีสบายดีพี่น้องปกไปเบิร์ดสุขุทุกคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะกายินดีต้อนรับสู่ช่องสาวไทยสาวลาวเซโนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิมา <laughs> อนามัยเฮือนนะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าสาวไทยก็บ่ได้ไปไส นะคะ เฮามีแผนว่าสิเสียหญ้าเนาะในเฮือนหั้นเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้สาวไทยหันได้ไปปั่นข้าวสวยพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอยู่นาป้าพู้นแหละกะผู้ใดที่แชตกับไทยใน ไลน์ เนาะกะ คือสิฮู้ว่าสาวไทยอ่า ไปปั่นข้าวมาเนาะเออเฮาก็บ่ได้ลงคลิปไปประมาณสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาทัวร์เทิงเฮือนเนาะซึ่งเทิงเฮือนนี่ก็มีน้องชายสาวไทยเป็นคนนอนเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้หาสาวไทยเป็นคนนอนอยู่ลุ่ม เพราะว่าเฮือนสาวไทยมันเป็นอ่าทางเทิงนี่เป็นเฮือนไม้เนาะพี่น้องแล้วก็ เฮาก็สิมาอนามัยเฮือนก่อนเพราะว่าน้องบ่อยู่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็คือแบบคันถึกมื้อไปโรงเรียนน้องก็จะไปแบบจันทร์ถึงศุกร์เลยนะบ่บ่แทบสิบ่มีเวลาว่าง เพราะว่าค่ะอ่า ขี่รถนะพี่น้องเพราะว่า ขี่รถรับจ้างเนาะก็สิได้ตื่นแต่เช้าหกโมงแล้วก็ไปขึ้นรถเจ็ดโมงตรงเนาะแล้วแล้วก็ เลิกโรงเรียนตอนค่ำมาอีกเทื่อก็ประมาณห้าโมงมาฮอดเรือนแล้วก็เลยแบบบ่พอสิได้มีเวลาปานใดเนาะน้องสาวไทยก็อีกอย่างก็วันเสาร์วันอาทิตย์หาพักเนาะเข้าโรงเรียนน้องก็ ไป เฮ็ดเวียกช่วยอ้ายเนาะคือบ่าวสุปนาหั้นแหละเพิ่นไปเฮ็ดเวียกรับจ้างก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะพอได้เงินไปโรงเรียนเพิ่นว่า อันนี้สาวไทยตัวสาวไทยเองก็คือแบบบ่ได้ค่อยอยู่เรือนปานใด หากก็เข้ามาเรือนเนาะอันนี้จะเป็นฮอดแบบ สองสาม เดือนได้มั้ง เออที่เข้ามาเรือนแต่ว่าเข้ามาช่วงนั้นก็บ่ได้ปัดเทิงเรือนให้น้องเนาะเพราะว่าเราแบบ เข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปหั้นนะพี่น้องบ่ได้สู่แบบมานอนเรือนโดนๆปานใดเนาะตั้งตั้งแต่ตอนที่เราดำนาแล้วแหละเออมื้อนี้เราก็สิมา อนามัยเนาะพี่น้องเนาะนี่อ้อมเรือนซาน โล่งๆเรือนสาวไทยแบบโล่งแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเราก็สิมาอนามัยคนเดียวซะก่อนเนาะอนามัยทางเทิงเรือนนี่สาวไทยว่าใช้เวลาก็ค่อนข้างจะโดนอยู่เพราะว่าสาวไทยหั้น สิเอาไม้กันพลอยสูงๆทางเทิงอะปัดทางอ่าทางสังกะสีนี่ให้มันเบิดเนาะพี่น้องเนาะเออตัดปัดใยแมงมุมแล้วก็เออใยแมงมุมแล้วก็ขี้ฝุ่นออกให้มันเบิดหั้นนะพี่น้อง แล้วก็จักข่อยปัดทางพื้นเนาะพี่น้องใช้เวลาก็เกือบชั่วโมงพู้นแหละผู้เดียวสาวไทยเฮ็ดเนาะที่จริงมันก็บ่ได้กว้างดอกพี่น้องแต่ว่าเพื่อความละเอียดเนาะเราก็คือค่อยเฮ็ดไปให้มันละเอียดละออให้มันแบบแล้วไปบัดเดียวเลยบ่แม่นว่า สิมาเฮ็ดแบบซ้ำไปซ้ำมาหั้นนะเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้มันแล้วบัดเดียวเลยเนาะเออเพราะว่าโดนๆเทื่อเราสิมาปัดหั้นนะเราก็ มันก็ <laughs> ส่ำนี้ทุกคนว่ารกบ่ คือแบบเรือนสาวไทยก็มีรถเที่ยวทางข้างเรือนนั่นนะก็สิแบบ พื้นมันก็สิมีขี้ดินแบบขี้ฝุ่นตกลงมาแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยามลมนะพี่น้องยามลมยามหนาวซี้นะขี้ฝุ่นมันก็อู้อู้เข้ามาแล้วก็ มันก็ตกลงพื้นเนาะพี่น้องอ่ะ มาเดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาปัดเรือนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อนามัย อนามัยบ่อนนอนให้น้องเทซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แค่เห็นก็หอบแล้ว เดี๋ยวสาวไทยสิอ่าเก็บบ่อนนอนขึ้นเบิดซะก่อนแล้วเราจั่งค่อยปัดใยแมงมุมทางเทิงเนาะแล้วก็จั่งเอาปัดพื้นเนาะพี่น้องเอาไปตามสเต็ปเอาเนาะเพราะว่าสิเฮ็ดไปบาดเดียวมันก็ นั่นแล้วเนาะเอาไปเทื่อละอย่างละอย่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะพี่น้อง สาวไทยลืมบอก สาวไทย <laughs> อันนี้สาวไทยฮะก็ตื่นแต่นอนแต่พี่น้องเด้อฮะก็ตื่นแต่นอนแล้วก็แบบเปลี่ยนจากชุดนอนมาเป็นชุดเฮ็ดเวียกนะผมก็ยังบ่ได้มัดเลยเนาะอ่าก็ต้องขอโทษขออภัยนำความแบบบ่พอปานใดนะแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะเฮามานุ่งสูทมาเฮ็ดเวียกนะเฮาจั่งสิไปสระหัวบาดเดียวนะพี่น้องเออผู้ใดที่ว่าโอ้ยสาวไทยคือตึกจึกจึกฉักแต่ว่ามื้อนี้วะ เออเพราะว่าสาวไทยตื่นแต่เช้าแล้วก็อนามัยหน้าบ้านแล้วแหละแล้วเฮาสิมาอนามัยทางเรือนต่อเผื่อบ่มีคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหั้นนะเดี๋ยวสิบ่มีคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่ามีหลายคนคอมเมนต์มาหรือว่าแบบถามสาวไทยมาก็โอ๊ยว่ะสาวไทย คือบ่เห็นลงคลิปแน่ คือบ่เห็นอ่าเอาคลิปลงแน่เนาะพี่น้องเนาะถ้าติดตามอยู่เด้อจังซี่เนาะเออสาวไทยก็เลยได้บอกเหตุผลไปว่าน้องเฮ็ดเวียกช่วงนี้น้องก็เฮ็ดเวียกไปนำหลายอย่างเนาะเฮาตัดคลิปก็พอดีชั่วโมงหนึ่งสาวไทยเฮ็ดเวียกเบิดมื้อจนว่าแบบค่ำก็มาหั้นนะเพื่อตัดคลิปแล้วหามันก็บ่พอสิได้ลงพี่น้องเอ้ยก็พอดีแบบมันดึกมันค่ำโพดแล้วนะ <laughs> เอาลงแล้วก็ยอดบ่ขึ้นปานใดเนาะพี่น้องเนาะเออสาวไทยก็เฮ็ด YouTube แบบเป็นโตของตัวเองเนาะถ่ายเอาตัวเองตลอดแบบซี้หั้นนะเออ เดี๋ยวมีแฟนคลับตัวยงหลายๆคนเนาะเพิ่นที่ติดตามเพิ่นก็น่าสิฮู้นะพี่น้องป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะเว้าหลายยายห่างเลยเนาะพี่น้อง เริ่มกันเลยผู้ใดว่างๆก็มาซอยสาวไทยแหน่เด้อ เดี๋ยวสาวไทยก็สิเมี้ยนบ่นอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่นอนขึ้นเบิดแล้วเราจังมาปัดนำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกคนเนาะอย่าลืมติดตามก่อนรับชมคลิปเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้สาวไทยแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะทางที่ดีก็กดแชร์ให้สาวไทยแหน่เนาะเพื่อเป็นการแบ่งปันหรือว่าให้คนอื่นเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์กันแป๊บหนึ่ง อุ๊ย นี่นะทุกคนอุปกรณ์ของสาวไทยก็สิมีประมาณนี้แหละ มีพอกับอัน อันนี้มันหักแล้ว แงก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 เลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็พอได้ผ่อนคลายหรือว่าใส่ไปนำกันเนาะ ปัดตังโดนพี่น้อง ลืมสไทยลืมปัดทางเทิง ปานนั้นว่าอยากให้มันแล้วไปเถอะละสเต็ปสเต็ปเนาะบ่บ่ให้มันซ่านะพี่น้องแฮงซ่ากว่าเก่าโอ้ยสไทยนี่ สมองสมองแบบลืมนั่นลืมนี่แล้วเนาะนี่เฮายังบ่ทันได้ปัดเทิงอันทางทางแบบทางเทิงแบบ อิหยังสังกะสีนะทางเทิงคานเฮือนจังนะพี่น้องเออเฮาไปปัดทางหลุมก่อนโอ้ยเนาะ ไผก็บ่ท่วงสไทย ไผก็บ่ท่วงสไทยเด้อพี่น้องเอาบ่เป็นหยังเฮาเริ่มใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่กัน สไทยก็ลืมบ่ได้เอะใจหยังเลยแบบเป็นเลียวเห็นแม่พลอยอะ แม่พลอยเออยังบ่ได้พัดทางเทิงว่าซั่นเนาะ มาเดี๋ยวเราสิมาเริ่มปัดทางเทิงนำกันนะพี่น้องเนาะเราจะมาปัดทางพื้นใหม่เนาะโอเคเอาเริ่มใหม่เนาะวันนี้บ่มีหยังลืมเนาะวันนี้เนาะเออปัดตัวนี้แล้วแล้วก็จังปัดพื้นโอเคสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จังได๋สิลืมนั่นลืมนี่อีกพี่น้องเอ้ย ป่าเดี๋ยวเราไปเริ่มปัดทางเทิงเฮือนนำกันเลยนะพี่น้องเนาะในมุมเต็มอยู่เนาะโอ้ย หกคัก อ่ะทุกคนวันนี้สบายก็สิได้ปัดทางลุ่มแล้วเนาะบัดนี้เนาะก็สิบ่ได้ลืมหยังดอกเนาะบัดนี้เพราะว่าทางเทิงเขาก็ปัดเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มปัดทางลุ่มนำกันเลยดีกว่าเนาะคือขี้ฝุ่นนี่ก็พี่น้องเอ้ยนี่ ขี้ฝุ่นเยอะแยะไปหมดเลย เนาะนะอันนี้ก็ผ่านไปได้ละสามนาทีนะเธอสามนาทีกับสามสิบนาทีเลยมาเอามาเริ่มปัดพื้นกันเลยนะพี่น้อง ในที่สุดก็ปัดแล้วแล้วพี่น้องเนาะนี่ สาวไทยเมียนเรียบร้อยแล้วทางเครื่องก็ย้ายแมงมุมเอาออกเบิดเรียบร้อยนะพี่น้อง นี่เด้เนาะ เป็นชั่วโมงพี่น้องกว่าสิแล้วเพราะว่าเราจะเฮ็ดให้มันละเอียดเลยเนาะ เราสิปัดไปเกลี้ยงๆเพราะว่าโดนๆเถื่อเราสิมาปัดหั้นนะพี่น้อง ขี้ฝุ่นมันก็สิหลายแหน่เนาะมันสิเกาะบ่อนหันบ่อนนี่พี่น้องเอ้ยสาวไทยก็เอาอัน เอาผ้าห่มมาตากไว้ใกล้แดดเนาะ ขี้ฝุ่นออกมาเต็มเลย ผู้น้อยจักนอนได้จังไดเนาะ <laughs> ผู้น้อยก็จักนอนได้จังใดพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นเต็มเลยนะ นั่นนี่แหละเนาะผู้ชายอยู่เฮือนบ่มีผู้หญิงอยู่เฮือนก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเออมันก็สิผู้ชายเขาก็สิบ่ละเอียดละออบ่ใส่ใจปานใดคือผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะเออว่าเรื่องใส่ใจก็สิบ่บ่บ่จู้จี้จุกจิกบ่ อ่าละเอียดปานผู้หญิงเนาะพี่น้องผู้ชายก็สิประมาณนี้แหละน้องชายจะไทยอยู่เนาะสาวไทยก็ปัดให้เรียบร้อยเนาะ เฮือนพระสาวไทยก็ปัดเรียบร้อยแล้วเด้ เนาะเฮือนพระนี่ เฮาก็ปัดไปเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเมื่อยนำกัน พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเมื่อยนำกันนะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้เนาะสาวไทยก็ขอขอบคุณขอขอบใจเนาะทุกๆคนเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีนำเด้อทุกๆคนเนาะที่เข้ามาหับชมหับเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าในการปัดเรือนของสาวไทยอนามัยในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆเนาะที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะแล้วก็ใครที่กดติดตามสาวไทยมาตลอดก็แห่งขอขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวไทยนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิได้ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนเนาะสิไปเฮ็ดหน้าที่อื่นอีกนะพี่น้องเนาะเออยังมีหลายเวียกเลยอย่างอ้อมเพื่อนก็มีแต่เวียกเต็มไปเลยเนาะคันเฮาอยากเฮ็ดทำบ่ยากพี่น้องเวียกก็มีอยู่แล้วเนาะคันเฮาอยากเฮ็ดเนาะ อ่าเฮาก็สิขอโตไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนนะพี่น้องเนาะมื้อหน้ามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อเพียงเด้อสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย